มาเปลี่ยนกระถางต้นไม้นะคะ เราเปลี่ยนได้หลายกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เปลี่ยนแล้วพวกต้นไม้จะสวยไหมคะไม้ด่างไม้ดอกไม้บอนสีเนาะ มี ของมันอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเทใส่ เราจะไม่ฉีกถุงเนาะเพราะว่าเราจะเอาถุงเก็บไว้ใช้ได้อีกนะคะ แล้วก็ คว่ำลงตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวดู ก่อนว่า จัดระเบียบ ให้มันสวยๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวให้มันอยู่กึ่งกลางของกระถางนะคะเวลามันขึ้นแล้วมันจะได้ทรงแล้วมันจะสวยนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเบบี เราจะพรวนดินให้ด้วยนะคะ หาโอกาสจะเปลี่ยนหลายรอบแล้วนะคะแต่ว่า ยังไม่มีเวลาว่างนะคะงานค่อนข้างจะเยอะ อยู่ตรงกลางจะสวยมากเลยนะคะกระถางถัดไปอันนี้จะ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรเนาะ ต้นต่อไปเราต้องกระถางบางรุ่นนะคะก็อันนี้เขายังไม่เจาะมาเนาะ โอ้ย อันนี้หลุดออกจากนี่เลยหลุดออกมาเลยนะ รากค่อนข้างเยอะอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดทรงให้มันเข้า กึ่งกลางกระถางเนาะเวลา เรานี่แล้วมันจะสวยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องดูให้มันกึ่งกลางกระถางด้วยเนาะ เวลาถ้ามันไม่กึ่งกลางกระถางมันจะไม่สวยนะคะ พืชบางชนิดก็ไม่ชอบน้ำแฉะนะเพราะว่า จะทำให้โคนของต้นไม้เน่าได้นะคะอย่างบอนเนี่ยบอนเป็นพืชชนิดที่ ชอบน้ำนะคะ ไม้ด่างบางชนิดชอบน้ำไม้ด่างบางชนิดไม่ชอบน้ำเนาะเฉอะแฉะมากก็ ทำให้ตายได้นะคะรากเน่านะคะ อันนี้ ครูก็ไม่แน่ใจว่ามันต้นไม้อะไรเนาะมีอันนี้ด้วย ค่อนข้างจะแบบสวยมากนะคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่ง ต้นไม้ อันนี้เรา ซื้อมา กระถางละ <coughs> 50 บาทเนาะมีอยู่ประมาณ6ต้นไม่รู้ต้นอะไรบ้างเนาะค่อนข้างจะคุ้ม เนาะ เดี๋ยวอันนี้เราจะแคะใส่กระถางก่อนเหลือแค่กระถางแค่อันเดียวนะคะ เราจะแคะ ตามปกติเราจะหา มีดหาอะไรแคะแต่เดี๋ยวครูแขกจะเอามือควัดเลยง่ายกว่า ต้องขยายให้ถ้าไม่ขยายมันจะไม่โตนะคะ รากของราก ค่อนข้างจะเยอะเนาะ อันนี้จะเอากึ่งกลางกระถางเนาะสวย พอเราต้องแยกนะคะเพราะว่ามันเป็น ต้นค่อนข้างแข็งแรงแล้วจะขยายให้มัน เดี๋ยวมันจะไม่โตเนาะเหมือน ต้นไม้ต้องพรวนดินด้วยถ้าดินมันแน่นปุ๊บต้นไม้มันจะไม่โตเนาะเหมือนนี่แหละค่ะเหมือน ใส่ปุ๋ยโอเค